ของการท่องเที่ยวก็ได้รับผลกระทบด้วยเหมือนกันอดใจไว้หน่อยใครอยากจะไปเที่ยวที่ไหนอดใจรอแป๊บหนึ่งให้สถานการณ์ดีขึ้นก่อนแต่คุณผู้ชมไม่ต้องน้อยอกน้อยใจเสียใจไปเราเองจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวได้เหมือนกันนะ
อืม
ครับ
ไปเที่ยวทิพย์ค่ะ
นะ
งานนี้จะเห็นแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยถ้าพร้อมกันแล้วไปออกเดินทางค่ะ ไปกันที่นี่คุณผู้ชมคะที่เที่ยวทิพย์ยุคนี้เนี่ยมันต้องเรียกว่าสมจริงยิ่งใหญ่
เฮ้ย
อืม
แบบนี้แหละค่ะ
อ๋อ เหรอ
และที่ที่จะพาไปนะคุณชนะคุณใบตอง
ค่ะ
ก็คือที่พิพิธภัณฑ์เสมือนจริง
เฮ้ย เท่มาก
อ๋ออุทยานการเรียนรู้สิรินธรนั่นเองค่ะและที่เรากำลังเห็นอยู่นี้นี่คือของจริงสถานที่จริงที่เราไปเที่ยวแบบทิพย์
แต่ไม่ต้องไปจริงๆ
คือ
ๆไม่ต้องไปจริงๆ
มันเป็นการนำภาพแบบลักษณะ
ค่ะ
สาม ดี ไม่ใช่แค่ สาม ดี สิ มัน
สามร้อยหก
มันคือ สามร้อยหกสิบองศา
สามร้อยหกสิบองศาเลยคือเหมือน
ค่ะ
คือมัน
เราไปอยู่ที่นั่นเลยอ่ะ
มันรอบทิศทางจริงๆ
ใช่ค่ะคุณจะเดินตรงไปอ่ะเข้าประตูไปถึงแล้วอาจจะเลี้ยวซ้ายหรือจะตรงหรือจะเลี้ยวขวา
หรือตรงไปเรื่อยๆ ดูนู่นดูนี่ดูนั่นเสร็จปั๊บ เดินเข้าห้องน้ำก็ได้
เฮ้ย ได้หมด
มีไหม?
คือเดินไปเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำที่บ้านอ่ะได้
เข้าห้องน้ำที่บ้านได้
ค่ะ
อ๋อเข้าห้องน้ำ
แล้วออกมาดูใหม่
โอเคได้
อ่า
ค่ะ
อย่างนั้นเลยเห็นไหมคุณผู้ชมแล้วให้ชมทั้งหมดเนี่ยสี่อาคารนะคะ
อืม
คือพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีไทยโบราณห้องไทยศึกษานิทัศน์และวัฒนธรรมอาเซียน
ครับ
อุทยานผีเสื้อเฉลิมพระเกียรติและก็นี่ค่ะสวนพฤกษศาสตร์มทสโอ้โหสวยทุกมุมมีทุกที่
นะ
ต้องถามท่านนี้ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวีรชัยอาจหารท่านเป็นรองอธิการฝ่ายรองอธิการบดีฝ่ายทรัพย์สินและวิสาหกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะท่านบอกว่าก่อนหน้าที่จะเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยศูนย์การเรียนรู้ส่วนต่างๆของที่แห่งนี้นะคะก็จะมีเยาวชนมีผู้สนใจเดินทางมาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมากอยู่แล้ว
ครับ
แต่พอเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า อ้าว
อืม
ทุกที่อ่ะ
อืม
ยิ่งเป็นที่ที่มีคนเยอะๆอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
เขาก็ต้องปิดอยู่แล้วถูกไหม
ครับ
นักเรียนนักศึกษาก็ไม่ได้ไปชมกัน
ก็ต้องงดไปก่อน
ก็ปิดกันแบบนี้ก็เลยคิดจะทำเว็บไซต์ขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะที่ทำให้ผู้คนที่อยู่ทั่วทุกพื้นที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมแล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงติดเชื้อด้วย
เออ อืม
ที่สำคัญนะไม่ต้องเสียสตางค์สักบาทเลย
เข้าชมฟรี
ถูกต้องแล้วเพียงแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตอ่าจะเข้าผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้เข้าผ่านมือถือก็ได้
นี่
เพราะฉะนั้นคุณจำชื่อนี้ไว้ถ่ายรูปไว้ก็ได้ค่ะ
เออ
ดับเบิลยู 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 ดอท อุทยานการเรียนรู้สิรินธรมทส
ค่ะ
อืม
อา
หรือเข้าไปที่ Facebook อุทยานการเรียนรู้สิรินธรมทสมทสก็ย่อมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนั่นเอง
ค่ะ
นะฮะอยู่ที่นครราชสีมา
อืม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนวัตกรรมนะในการที่เราจะได้ไปท่องเที่ยวเรียนรู้ในยุคโควิดแบบนี้ไปจริงไม่ได้ก็ดูแบบนี้ไปก่อนแล้ว
ครับ
ค่ะ
พอมีโอกาสไปจริงเราจะคุ้นเคยละต่อไปจะเดินเหมือนอยู่บ้านเลยอ่ะ
อืม ชิน ชิลเขาบอกว่าไปเที่ยวทิพย์แบบไม่ทิพย์
ถูก เออ
เออ ได้ดูแบบไม่ทิพย์ แต่เหมือนได้ไปเที่ยวแบบจริง ๆ เลย
ถูกต้อง
อ้าว คุณผู้ชมครับ